สวัสดีครับผมโคโค่เอง วันนี้เราจะมาพูดถึงโควิด-19 2019
มันก็19เหมือนกันนี่วะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงการป้องกันก่อนเลย แป๊บหนึ่งขออ่านก่อน วิธีที่1ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือ ยาฆ่าเชื้อโรคก็ได้ เอาจริงๆมันก็เยอะกว่านี้ รักษาความสะอาดให้มากๆ
แสดงว่าผมต้องเช็ดตูดใช่ไหมครับ
ช่างแม่งเหอะโอเคโอเคช่างมันช่างมันต้องล้างตูดด้วยโอเค สงสัยปวดตูดน่าดู โอเคเดี๋ยวเอาทิชชู่ไปให้แป๊บนึง โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลย วิธีที่2ก็คือ การใส่หน้ากาก อันนี้มันง่ายที่สุดแล้วถ้าที่จะทำได้แล้วเนี่ย
ไปหาซื้อแมสมา
ใครวะ เป็นใครวะ เป็นใคร ออกมา เอาละน่าจะถึงเวลาจบคลิปแล้ว วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวอย่าลืมผมด้วยสิ ไปด้วย
โอเคไปด้วย อะไร อะไร เดี๋ยว
ไปด้วย
อย่าเพิ่ง ช่วยด้วย
แล้ว
สกุลเจ้า คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกนะครับ อย่ากังวลมาก ซึ่งโควิดเราต้องป้องกันกันด้วย ขอให้มันผ่านไปได้นะ ขอให้วัคซีนมาไวๆ เอาละคุณบล็อกคุณมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
อ้าว โอเค งั้นจบ ไร้สาระมากเลยคลิปนี้ ทำเล่นๆเพื่อความสนุกเท่านั้น โอเค
จะนอนต่ออีกนะ
กูไม่